สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็คงเป็นแนวทางที่จะวางไว้ล่วงหน้านะครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบสอง นะ พอดีอาจารย์มาอัดคลิปตอนเย็นปกติจะอัดตอนเช้านะ พอดีพรุ่งนี้เช้าตีห้าต้องเดินทางไปดูสวนต่างจังหวัดต้องขึ้นเครื่อง เพราะฉะนั้นก็เลย พอ ผลการออกฮานอยออกเสร็จปั๊บอาจารย์ก็อัดคลิปเลยนะครับง่ายๆพรุ่งนี้วันที่ สิบสองเนาะวันอาทิตย์ สถิติเด่นล่างเรามีหนึ่งสูตรนะครับที่เข้ามาวันนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ดวันเสาร์ นะ จากสิบเอ็ดก็เป็นสิบสองงวดพรุ่งนี้วันที่สิบสองเด่นล่างเข้ามายังไงไปดูกันครับ อ่าโอ้รู้สึกว่าเก้าหายนะ แต่สี่กับเก้าจำได้ไหมที่เราไล่มามาดูกัน มีสี่มีเก้าถูกไหมมีสี่ เก้าไม่เสียหายเลย มีเก้ามีสี่มีสี่มีเก้านะมีเก้ามีสี่มีเก้าข้อสองตัวแค่นั้นมีเก้ามีเก้าวันนี้มีสี่ สี่กับเก้ายังน่าจับตามองไปนะครับ นะไม่ได้เนี่ยแหละครับฮานอยอ่ะตัวเดิมๆเนี่ยแหละทั้งอาทิตย์แหละครับถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยนะ มันก็จะวนอยู่อย่างเงี้ย แล้วมันจะหยุดเงียบไปสักสามงวดคล้ายๆกับว่าตัวใหม่ออกมาหมดเลยอย่างเช่นอย่างเงี้ยในกลุ่มนี้ตัวใหม่คืออะไรเลขแปด เลขห้านะไม่มีห้าไม่มีแปด นะ เลขแปดเลขห้าอย่างเงี้ย นั่นคือเลขใหม่แต่ตัวเก่าๆเนี่ยมันจะเต็มๆเลย เพราะฉะนั้นสี่กับเก้ายังน่าจับตามองอีกเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับโอ้ เย็นที่ผ่านมาวันที่เสาร์ที่สิบเอ็ดย้ำอีกทีนึงพอดีอาจารย์มาอัดคลิปตอนเย็นตอนตอนเย็นมันก็เลยพูดลำบากว่าพรุ่งนี้วันที่สิบสองแล้วกัน อ่า ออกเจ็ดหนึ่งสาม สามสี่นะครับเลขสี่ครับเด่นล่างจริงๆสูตรเด่นล่างนี่เข้ายากยากพอสมควรนะ แต่ถ้าเข้าแล้วมันจะสวยสวยมากเล่นง่ายนะครับเป็นแนวทางง่ายๆ ถ้ามีสูตรทั้งเด่นทั้งดับนะครับในสูตรเด่นล่างเนี่ยสบายเลยนะครับสบายเลยพูดตรงๆนะครับเราหาตัวดับในตัวนี้มันมีดับอยู่แล้วแหละเอามาตัดทิ้งนะครับแล้วมีตัวเด่นสักหน่อยเนี่ยโอ้สบายเล่นง่ายเล่นง่ายนะครับแต่เข้ายากสำหรับสูตรเด่นล่างนะ โอเคครับ เลขสี่ก็เข้ามาจากหนึ่งดาวไหมเป็นสองดาวแล้ว ให้ดาวเข้าไปอีกหนึ่งดาวคำว่าดาวก็คืออยู่กับในช่อง YouTube เรากี่งวดนะครับโม เราสูตรมันก็คือใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยแค่นี้แหละครับไปบวกสอง สาม สองคงที่ นะเพราะฉะนั้นจะคำนวณต่อไปเลยนะครับ นะสูตรล่าง ส่วนสูตรเด่นบนหลุดครับหลุดนะสูตรเด่นบนปกตินี่เจ็ดแปดงวดสิบงวดต่อเนื่องก็เคยทำมาแล้วนะครับเป็นปกติ แต่คราวนี้หลุดง่ายไปหน่อยเมื่อวานมาทำมันหายไปแล้วก็มาทำเมื่อวานเมื่อวานเข้าทั้งบนทั้งล่าง วันนี้นะครับเข้าแต่เด่นล่างเพราะฉะนั้นจริงๆเอาสูตรเด่นล่างมันสูตรหลักเลย นะลงสูตรเดียวสูตรต่อเนื่องก่อนจนกว่าจะหลุดนะครับค่อยเอาสูตรใหม่มาทั้งเด่นบนเด่นล่าง เอาสูตรเด่นล่างเป็นสูตรหลักเลยครับเด่นทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เอาเราใช้หลักสิบบวกหลักหน่วยบวกสอง สาม สองที่อาจารย์ทวนให้นิดนึงนะ เพราะมันสูตรเดียว อ่า สี่บวกแปด สิบสองบวกสอง สิบสี่เอาเลขสี่ผลรวมสองหลักเอาหลักหน่วย สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้าก็สูตรเดิมนี่แหละครับเรามาทบทวน สี่ เจ็ด เก้า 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 เก้าเข้านะครับเลขเบิ้ล ต่อมาครับห้าแปดศูนย์ออกแปดหกแปดเข้าสิบล่างนะครับทวนหกแปดเนี่ยเข้าแปดหก หกแปด สองตัวล่างเลยเก้าเข้านะครับเจ็ดเก้า ห้าเข้าเก้าห้า แล้วก็เมื่อวานซืนครับสองห้าเจ็ดนะครับ เข้าเก้าสองนะครับเลขสองก็เข้ามาตำแหน่งหน่วยล่างวันนี้ครับ สี่เข้าสามสี่ครับนะหน่วยล่างเอาคำนวณต่อเนื่องเลยนะครับหลักสิบบวกหลักหน่วยหนึ่งบวกสามเป็นสี่บวกสองคงที่ครับ เป็นเลขอะไรครับสี่บวกสองเป็นหก อ้าวมีเลขชอบอะ หก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเอาละครับมีเก้า เอาฟันธงไหมครับฟันธงว่ามีเก้าอ่ะลองดูนะไม่บนก็ล่างอ่ะเก้านะจะอยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย สังเกตดูนะเก้ามายาวไหมเนี่ย มีเก้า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  นะครับเว้นวันนี้ไม่มีเก้าแต่พรุ่งนี้ มีเก้าไหมเรามาลองดูกันนะครับ ถ้าอาจารย์จะตัดนะ อาจารย์จะตัดหกออก นะครับเอาเก้ากับหนึ่งมีหนึ่งกับตัวเดิมๆเนี่ยมีหนึ่งกับเก้า หนึ่ง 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 เก้ามานะครับไม่บนก็ล่างนี่แหละครับเพราะฉะนั้น ฟันเก้าลองเลขหนึ่งเลขหกเอาอย่างนี้ดีกว่าครับ แต่ตัดออกแต่ใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับโอเคครับเป็นอันว่าเรียบร้อยครับ แล้วค่อยเปลี่ยนแผ่นใหม่เนาะ พรุ่งนี้วันที่สิบสอง กุมภาพันธ์ หกหกนะครับสถิติเป็นสิบสองงวด เด่นบนล่างฮานอย โอเคครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับ วันนี้ ขอให้ท่านโชคดีเฮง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 สวัสดีครับ